สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับมาถึงชมบรรยากาศไปนำ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวเลขที่น้ำเชียร์เกินไว้ได้อครับผม
ค่ะเม็ดเดียวนะคะท่านผู้ชม
ครับ แมน
งวดนี้เป็นงวดแรกที่เพิ่นส่งให้ค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าเลขลับ เลขลับกับบ่อยากเว้าเนาะค่ะท่านผู้ชม
แมนทางในคนละเนาะ
อืม
<laughs> ครับผม
จักสิลับจริงหรือว่าลับจังไดก็บ่รู้แต่ว่าก็เว้าไปตามเพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะสิแม่นหรือบ่แม่นมันคู่เดียวเนาะค่ะท่านผู้ชม
แมนคู่เดียว
เบิ่งเป็นแนวทางไปก็ได้ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นส่งให้เนาะ
ครับผม
ขอบคุณข้อมูลตัวเลขเพิ่นเด้อค่ะฉบับนี้เนาะ
แมน
ค่ะ
เม็ดเดียวครับผม
เม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชมมื้อแลงสิมาอีกเด้อนี่ค่ะ
เอาก่อนที่เบิ่งตัวเลขชมบรรยากาศข้างทางก่อนครับพี่น้อง
ค่ะ
อยู่ทางไปอำเภอ โอ้หนัง
ผลจากเมื่อคืนบ่เฒ่า
คืนเดียวครับผมรู้เรื่องเลย
โอ้ยเคียงหัวน้ำเชี่ยกับพังค่ะ
คืนเดียวนี่ แม่น ครับไปชมเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังกันนี่ หาปลา ว้าตัว
ใส่เพิ่นได้บ่
คืนเดียวครับพี่น้องเนาะ
แต่ว่าคันมาอีกมื้อแลงนี่เฒ่าปาด ถ้าห้วยขาดนี่ได้เฮ็ดจั่งใด อันนี้ทางไปอำเภอไชยวานเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น จะพาพี่น้อง FC เบิ่งกันเป็นไดบ่
แสดงว่า ไปลงไปเบิ่งกันนะเฒ่าเจ้าอย่าค่อยย่างมาเอานำข่อยเด้อ นี่อยู่รถนี่เพิ่นสิขายตัวนี้
อืม
พ่อใหญ่
ฮะ พ่อใหญ่ เอ้าจักกันบ่สวัสดีครับ <laughs> เขามีเลขนี่ติ เอา ว่าตัว จะ FC ครับผม นี่ครับพี่น้อง คืนเดียวรู้เรื่องแล้วไม่ไงเนาะ ว้าตัว
เอาเมียมกแล้ว
แม่เนาะ
ก็เจ้าได้พูดละหาบละโคคน
แม่นปลายังนี่
อันนี้ปลามัดเจก
โอ้ประมาณนี้มันหมกแซ่บเลยเนาะ
เออแม่น ที่ตับปลามัดอย่างเดียวเลย
มัน จะเป็นพวกปลาซิวมันขม อันนี้ก็ยังโอเคยังหอม โอ้ตัว
มันใหญ่มันเป็นได้หลายอยู่
ใช่ครับ เพิ่นมาโดนเหมือนเพิ่นอยู่หม่องลุ่มตรงนั้นมันมาดีติดดี
เพิ่นก็ตึกไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆเพิ่นก็ซื้อเพิ่นก็ขาย
น้ำ แห้งครับ เอาครับพี่น้อง25เตี้ย25นี่ได้ทะเบียนรถนี่ 76
24 27
ครับ 24 27 เอามืออื่นรุ่นน้ำกันครับ <laughs> โชคดี FC ครับผม เพิ่นก็เบิ่งคลิป เอาครับพี่น้องเนาะก่อนที่เบิ่งตัวเลขมาเบิ่งโอ้น้ำตกคืนเดียวเลยครับผมนี่พายุบัวลอย รวมเลย เอาไปรับชมรับฟังน้ำกันเลยครับพี่น้องแนวทางตัวเลขเม็ดเดียวครับผม คู่เดียวเม็ดเดียว ครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ครับเลขลับวงในครับ ที่น้ำเชี่ยเกินไว้ครับพี่น้องเนาะครับก็ในคอมเมนต์ก็เพิ่
ค่ะ อัน เพิ่นว่าจั่งใด
นเอาอยู่ครับผม
เตี้ย
ล่อเพิ่นว่า นี่แหละครับผม68ล่างตัวเดียว
แต่ว่าเฒ่าวันหวยออกนี่ข้อยบ่รู้ว่าสิได้นำเพิ่นบ่เดะเขาเจ้าให้เลขมาคู่เดียว58งวดว่าหั้น
อ๋อล่างพร้อม
ล่าง แต่เราซื้อบน
แม่น
เราเป็นบ้าบ่ซื้อบน
อันนี้ก็ล่างนะครับผมแต่ว่าคนละหม่องเนาะคนละทีมา
อันนี้คนละทีแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ งวดนี้งวดแรกที่เพิ่นส่งให้ค่ะ เพิ่นว่าเบิ่งก่อนน้ำเชียอันยังบ่ทันได้มีข้อมูลงวดว่าหันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ หรือว่า FC ไปเห็นฉบับนี้มีข้อมูลก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะ
แม่นครับ
ค่ะน้ำเชียเห็นว่ามันมีคู่เดียวก็เลยให้เก่ามาเชียเพิ่นลง
ครับ
ค่ะ เลขพ.ศ.พอดีที่เฒ่า
แม่น
ค่ะ
จอรอออกอยู่เนาะ
แม่น
68ครับล่างอย่างเดียวเด้อครับพี่น้องล่างอย่างเดียว
ถ้ามักคือมันมีเลขคู่เดียวค่ะบนล่างเลยเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
บนล่างไปเลยครับ
ค่ะ
กลับด้วยเนาะ
แม่น
นี่แหละครับเอาตามที่พี่น้องจี้อยากได้ได้อครับผมครับน้ำเชี่ยก็เกินไว้อยู่ในคลิปก้อนหน้านี้ครับผม
ค่ะ อันแจ้งอีกเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันบ่เห็นน้ำเพิ่นเด้อค่ะ
ครับ
บ่เห็นงวดนี้เป็นงวดแรกที่เพิ่นส่งให้แล้วก็น้ำเชี่ยก็ให้เก่ามาเชียเพิ่นมาลงค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เนาะ
ครับเอา
6886ค่ะ
6886 เน้นล่างกันบนก็ได้ครับผม
ค่ะ บ่แน่เด้อค่ะท่านผู้ชมเลขพ.ศ.
แม่น
เสียงพระสวดเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมีงานค่ะ
แคปหน้าจอไว้เด้อครับผม
ค่ะ
มื้ออื่นครับพี่น้องเนาะพรุ่งนี้ครับแต่เช้าเลยครับพี่น้องพ่อฝันแม่นภูทอก
อืม
แม่ความหวังหมู่บ้านครับผมแต่เช้าเลยเดี๋ยวกลับมาเชื่อจะลงให้ครับแต่ว่าก็ต้องเบิ่งฝ่าฝนนำ
อืม
จังใดก็พยายามเต็มที่แล้วครับพี่น้องเนาะสิลงให้ไวที่สุดครับผมครับเลขความฝันแล้วก็จะมีชุดสรุปให้พี่น้องซี่เบิ่งนำด้วยครับผมพรุ่งนี้ครับพี่น้องครับ เอา ชมบรรยากาศตัวครับผม ปลาคอหน่อย ได้ปลาใหญ่ให้ปลาหน่อยเนาะ
ปลาน้อยละ
ปลาหน่อยเนาะ
สะดุ้งน้อย <laughs> ปลาข้อน้อย
โอ้ ครับ
มันถือก็ปลาเศร้าเดี๋ยวมันอยากงดจักน้อยแล้ว
มาแต่เช้ามันนี่
มาแต่เศร้าอยู่
ครับ
ปลาเศร้ามันถือเป็นหมู่มันได้ปลาเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ละข้าวมัน ข้าวเดียวทนดิ นี่มันถือแต่ละตัวแล้วมันห่าง
ห่างเลยเนาะ
ปลาเศร้ามันถือเป็นหมู่โอ้ยมันปลาตื่นน้ำ
ยกขึ้นมามันโดนซ่อนเนาะ
เพื่อมันก็ไปตักที่เดือดเทียละ
เต้นดงเด้ง ครับ
20 ตัว ทั้งเทียเทียละเครื่องอันนี้
ครับ
<laughs> ตักสองเทีย เททั้งเทียตักว่าได้เทออกใส่คุรวด
นี่ครับ
ขายแล้วต้องคุณรวยมาเจ้า
โอ้ เพิ่นหมานเต
หมานอูทนหน่อยหน่อยแต่ปลาสลิด
นี่ครับพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศ หากิน กันครับผม เอา คลิปนี้ก็เป็นแนวทางตัวเลขเม็ดเดียวครับผมจากทางในพุ่นละครับพี่น้องเนาะครับผม พิจารณาเบิ่งเอา ครับ ถั่วเมิดครับพี่น้องเขากำลังงาม เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ครับมีโชคมีลาภไปน้ำกันครับพี่น้อง1 ตุลาคม 68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ